ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะสำหรับในวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันยาตาวีมินวรณัฐากูลนะคะเป็นประจำค่ะในวันนี้เราร่วมพูดคุยกันกับศาสตราจารย์ดร.ชัยยายิ้มวิไลนะคะนักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งท่านอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ คุณยาตาวีมีนัทบังครับ
ค่ะเราเพิ่งจะคุยกันในรอบหลายเดือนน่าจะประมาณตั้งแต่อาจารย์พักไปด้วยนะคะแล้วก็ดิฉันไปศึกษาด้วยก็เพิ่งจะได้คุยกันเหมือนกันก็มีเรื่องราวเยอะแยะมากมายทั้งเหตุบ้านการเมืองในเมืองไทยแล้วก็ช่วงวันหยุดที่ผ่านมาแล้วก็ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ก็จะเป็นวันหยุดด้วยเหมือนกันนะคะก็มีเรื่องราวของการเมืองเช่นสวนะคะก็ตอนนี้ก็ได้ประธานวุฒิสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ดูเหมือนว่าน่าจะสนุกขึ้นในสภาด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับ ครับแล้วก็อีกหลายเรื่องเนี่ยนะครับทั้งเรื่องของอย่างที่คุณกิฟต์คุณยาตาวีเมนเนี่ยนะครับได้
ค่ะ
เรียนท่านผู้ฟังไปแล้วเรื่องการถอนตัวอย่างกระทันหันต่อประธานาธิบดีโจไบเดนซึ่งผมก็คาดการไว้ล่วงหน้าแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ปิดท้ายกันด้วยถึงเรื่องสภาวะหนี้ครัวเรือนแล้วก็ผู้สูงวัยก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับขออนุญาตเริ่มเลยนะครับคุณกิฟต์นะครับ
ค่ะเชิญค่ะอาจารย์ค่ะ
ก็สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็น long weekend แล้วก็สุดสัปดาห์นี้ก็เป็น long weekend วันหยุดยาวเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับเนื่องด้วยวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระชนมายุครบ6รอบพอดีเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นวันอาสาฬหบูชาแล้วก็วันเข้าพรรษานะครับก็3เดือน
อืม
ก็มีการแสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตรนะครับก็เป็นหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา4ประการแล้วก็อริยสัจ4ก็ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคก็คือเป็นเรื่องของการมนุษย์เราเกิดมาก็มีความทุกข์สมุทัยก็เป็นเหตุแห่งการดับทุกข์นิโรธคือการดับทุกข์นะครับ
ค่ะ
สมุทัยก็เหตุแห่งทุกข์นิโรธของการดับทุกข์มีมรรคก็ทางไปสู่ของการดับทุกข์เนี่ยนะครับแต่หลักธรรมที่สำคัญก็คืออริยสัจ4ซึ่งเป็นหลักธรรมทางพุทธศาสนาก็คือมัชฌิมาปฏิปทาคือปฏิบัติทางสายกลางอันนี้จริงๆแล้วคือเป็นเรื่องของทางฟิสิกส์ทางวิทยาศาสตร์ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยครับก็คือ balance เดินทางสายกลางเนี่ยดีที่สุดเลยเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นวันที่มีพระปัจจวัคคีย์มีพระอรหันต์ทั้ง5รูปนะครับปัจจวัคคีย์พระโกณฑัญญะก็ได้เป็นพระอรหันต์ท่านแรกนะครับก็ถือว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาและก็วันเข้าพรรษาก็เริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับจริงๆแล้วก็อยากจะให้คนไทยทุกวันนี้คนไทยมักเป็นคนรุ่นใหม่ที่อาจจะไม่ค่อยสนใจ
อืม ค่ะ
วันมาฆบูชาวิสาขบูชาอาสาฬหบูชาคืออะไรนะครับเราน่าจะมีการสอนเรื่องวิชาประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมืองศีลธรรมและก็คนที่นับถือพระพุทธศาสนาก็ควรจะศึกษาหลักธรรมะทางพระพุทธศาสนานะครับ
อืม ค่ะ
อย่างไรก็ตามครับคุณทิพย์อย่างที่เราได้เรียนกันเมื่อสักครู่นะครับ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมามีการประชุมเรียกว่าเป็นการประชุมครั้งแรกของผู้ที่สมัครสมาชิกวุฒิสภาท่านใหม่
อืม
จำนวน200ท่านนะครับแต่เป็นการเลือกประธานชั่วคราวก็ได้ท่านยุทธนาอายุ
ค่ะ ค่ะ
78 ปีเลือกท่านเป็นการชั่วคราวเริ่มต้นตั้งแต่ 9:30 น.นะครับประชุมวันนั้นทั้งวันมีการแสดงวิสัยทัศน์ของประธานวุฒิสภาท่านใหม่รองประธานวุฒิสภาอีก2ท่านก็รู้สึกว่าจะจบเอาเนี่ยโอ้โหช่วงเย็นเลยเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ติดตามอย่างใกล้ชิด ประเด็นสำคัญมีอย่างนี้ครับก็คือว่าการเลือกประธานสภาชั่วคราวแล้วก็ปฏิญาณตนสวใหม่เนี่ยแล้วก็มีการเลือกประธานและรองประธานสภาแล้วก็มีการแสดงวิสัยทัศน์เนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่าอย่างที่เราคาดหมายกันเนี่ยนะครับก็ได้ท่านมงคลสุรสัจจะซึ่งก็ผมก็คาดการอยู่แล้วว่าท่านจะได้เป็นประธานอย่างแน่นอนเพราะว่ามีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดนะครับกับครูใหญ่ของ
อืม
กลุ่มสีน้ำเงินซึ่งกลุ่มสีน้ำเงินทุกคนก็รู้กันอยู่
<chuckles> ค่ะ
นะครับว่าเป็นของจากพรรคภูมิใจไทยซึ่งได้เสียงมากที่สุดในจำนวนสวถึง150กว่าชีวิตเนี่ยนะครับก็ถือว่า
ค่ะ
แน่นอนทีนี้เดี๋ยวเราจะวิเคราะห์กันต่อว่าจะมีผลกระทบยังไงมันเป็นเรื่องของการเมืองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้ท่านมงคลสุรสัจจะเป็นประธาน
อือฮึ
และในขณะเดียวกันเนี่ยก็ได้พลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์อดีตแม่ทัพภาค 4ในอดีตก็เป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกนะครับและก็ได้ท่านบุญส่งน้อยโสพลซึ่งเป็นอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งและก็ได้เป็นรองประธานสภาคนที่สอง
ค่ะ
ทีนี้ประเด็นสำคัญก็คือว่าเมื่อได้ท่านมงคลแล้วเป็นประธานวุฒิเกรียงไกรได้เป็นรองประธานวุฒิได้ท่านบุญส่งน้อยโสพลได้เป็นรองประธานคนที่สองเนี่ยแต่ประเด็นสำคัญอันนี้เป็นการวิเคราะห์เนี่ยนะครับการวิเคราะห์ว่าถามว่าในเรื่องของการที่ได้จำนวน150คนกับสีน้ำเงินเนี่ยมาคุมเรียกว่าเป็นเสียงส่วนใหญ่เนี่ยซึ่งท่านบุญส่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นสวอิสระ
อือฮึ อือฮึ
แต่สวอิสระเนี่ยก็มีความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยกับกลุ่มของพรรคภูมิใจไทยสีน้ำเงินเนี่ย
ค่ะ
ประเด็นสำคัญเนี่ยนะครับก็ จริงๆแล้วเนี่ย คนก็กะเกณฑ์กันว่าก่อนที่จะมีการเลือกตั้งสวทั้งระดับอำเภอระดับจังหวัดระดับประเทศเนี่ย ก็คาดการณ์กันว่ากลุ่มสีส้มเนี่ยขออนุญาตไม่เอ่ยพรรคกันแล้วกันเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ก็ว่าน่าจะมาแรงแต่ปรากฏว่าแผ่วลงไปเยอะมากได้สวมาเพียงน่าจะประมาณสัก 29-30 คนเท่านั้นเอง
ค่ะ
และก็ มีกลุ่มที่ไปจัดตั้งกันบอกว่าเอาละจะมีสวสายสีส้มเนี่ยละจะให้ได้เป็นประธานวุฒิเนี่ยนะครับซึ่งขอเอ่ยนามก็อาจารย์นันทนาก็เป็นลูกศิษย์ผมเนี่ยนะครับจากคณะรัฐศาสตร์เนี่ย
<chuckles> ค่ะ
ก็ไปกลุ่มจัดตั้งกันมาก็จะชิงตำแหน่งประธานวุฒิเนี่ยแต่ก็ได้เพียง19ท่านเท่านั้นเองเนี่ยนะครับ
อืมค่ะ
คุณอังคณาลีนะไพจิตรเนี่ยก็ได้เพียง13คนแต่ท่านมงคลสุรสัจจะเนี่ยได้159คน
ค่ะ
ก็มีการถามว่าการเมืองไทยก็เป็นอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับก็ถือว่ามันมีการเตรียมการกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย อย่าลืมนะครับว่าท่านมงคลเนี่ยท่านประธานวุฒิเนี่ยท่านก็มีความเชื่อมโยงที่ดีเนี่ยเพราะอดีตเนี่ยนะครับก็เคยเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีอย่างลึกซึ้งมากกับเจ้าของพรรคตัวจริงของพรรคภูมิใจไทย พลเอกเกรียงไกรเนี่ยก็มีความสนิทสนมกับหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเพราะเป็นนักเรียนที่เรียนวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรหรือวปอ.นะครับแต่ถามว่าคนที่ใหญ่จริงๆเนี่ยก็ไม่ใช่ได้เป็นท่านอนุทินหรอกก็เป็นเจ้าของพรรคตัวจริงดังนั้นเนี่ยมันก็มีที่มาที่ไปแต่ประเด็นจะมองข้ามไปสู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับก็คือว่าถามว่าการเมืองไทยจะเปลี่ยนไหมในเรื่องของอำนาจการต่อรองเนี่ยนะครับประเด็นสำคัญเนี่ยคือเรื่องกัญชาเนี่ยพอมาได้ในขณะนี้เนี่ยมันมีประเด็นที่ถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์อยู่อันนี้เป็นการวิเคราะห์นะครับคุณจิ๊บครับเรื่องกัญชาในช่วงแรกๆเนี่ยบอกว่าเอาละคือให้มีการอนุมัติผ่านครม.กันเรียบร้อยแล้วว่า
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ให้อนุมัติเนี่ยให้เป็นยารักษาโรคได้
อืม
ใครมี5เม็ดเนี่ยก็ให้เรียกว่ายึดครองได้แต่ตอนหลังพอมาเปลี่ยนรัฐบาลใหม่เนี่ยในยุคลุงตู่เนี่ยอนุมัติได้ว่าเป็นให้ยารักษาโรคแต่พอมาเปลี่ยนรัฐบาลมาเป็นยุคของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับก็เปลี่ยนท่านสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยก็เคยอยู่กับพรรคลุกกับในยุคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในสมัยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแต่พอมาเปลี่ยนมาเป็นยุคของพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็เรียกว่าทำให้มาเปลี่ยนจากรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็มาเปลี่ยนเป็นท่านสมศักดิ์เทพสุทิน
ค่ะ อะฮะ ค่ะ อืม
ประเด็นสำคัญอย่างนี้ครับก็จากกัญชาเนี่ยให้เป็นยารักษาโรคเนี่ยก็เปลี่ยนจากยารักษาโรคเนี่ยให้มาเป็นยาเสพติดเลยคือไม่อนุมัติให้มีแม้แต่1เม็ดก็เป็นยาเสพติด
อืม ค่ะ
ไม่ให้เป็นยารักษาโรคไม่เป็นอะไรทั้งสิ้นเลยมันก็เป็นวิวาทะกันระหว่างรัฐบาล
อืม ค่ะ
ก็ต่อรองกันอยู่ขณะนี้แต่พอพรรคภูมิใจไทยมาได้สภาสูงตรงนี้เนี่ยพอจะออกมาเป็นกฎหมายกว่าจะมีอำนาจต่อรองเนี่ยต้องเจรจาต่อรองกันแล้ว
อืม
ดังนั้นผมก็วิเคราะห์เลยเนี่ยนะครับว่าพอจะออกกฎหมายเมื่อจะบัญญัติเนี่ยเมื่อผ่านสภาผู้แทนราษฎรแล้วเนี่ยผมสามารถเรียกว่าคาดการณ์ได้เลยว่า การจะออกกฎหมายในสภาผู้แทนราษฎรและผ่านสภาสูงวุฒิสภาเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ยากแล้วเพราะว่าท่านมงคลเนี่ยก็มาจากพรรคภูมิใจไทย
ค่ะ อืม
รองประธานวุฒิก็มาจากพรรคภูมิใจไทยและเสียงส่วนใหญ่ในสภาสูงวุฒิสภาเนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วก็มาจากในเรื่องของพรรคภูมิใจไทยทั้งหมดดังนั้นเนี่ยก็ต้องเจรจากันละว่าจะให้กัญชาเป็นเรื่องอย่างไรนอกเหนือจากกัญชาแล้วยังมีอีกกฎหมายอีกหลายเรื่องที่สภาสูงก็ต้องคุมกัน
อืม
และมีอีกหลากหลายตำแหน่งและก็มองไปสู่อีกหนึ่งช็อตในเรื่องของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในคณะรัฐมนตรีในคราวหน้าเนี่ยนะครับว่า
ค่ะ
ใครจะมานั่งในกระทรวงคมนาคมใครจะมานั่งในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตอนนี้พรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับก็มาดูในเรื่องของท่านเฉลิมอยู่บำรุงคุณวันอยู่บำรุงซึ่งเรียกได้ว่าเอาละมีปัญหาในพรรคเพื่อไทยก็มาซบพรรคพลังประชารัฐอันนี้เป็นการวิเคราะห์ทั้งหมดเนี่ยผมเน้นย้ำตรงนี้นะครับ
อืม
จะถูกจะผิดก็คงจะต้องดูกันในอนาคตข้างหน้า
ใช่ค่ะ
ถามว่าการเมืองไทยในอนาคตข้างหน้าไม่เกิน1 หรือ 2 เดือนข้างหน้าเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนทั้งในเรื่องของอำนาจในการต่อรองในสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
อืม
อำนาจรองในสภาสูงวุฒิสภาซึ่งเปลี่ยนแปลงใหม่หมดทั้งชุดแล้วไม่ใช่ชุดมาจากการเลือกตั้งอันนี้มันชุดจากการจัดตั้งแล้วนะครับ
อืม
และในขณะเดียวกันในคณะฝ่ายบริหารก็คือในเรื่องของคณะรัฐมนตรีผมเชื่อมั่นเลยนะครับว่าจะมีการปรับปรุงครม.เนี่ยอีกหนึ่งครั้งแต่ปรับปรุงครั้งนี้เนี่ยนะครับก็มีการหน้าต่อรองแล้วว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็จะเรียกว่าขอเรียกร้องตำแหน่งสำคัญมากเพิ่มขึ้นสัก1
ค่ะ
หรือ 2 ตำแหน่ง อันนี้เป็นการวิเคราะห์เนี่ยนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของบทบาทในเรื่องของ ตำแหน่งทางการเมืองในส่วนของรัฐบาลอันนี้ผมคิดว่าเราต้องเฝ้าจับตาดูอย่างไม่กระพริบเนี่ยนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไร ดังนั้นเนี่ยผมก็ต้องเรียนตามตรงว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะเยอะทีเดียวในเรื่องของสภาพการเมืองไทยในอนาคตเพราะการเมืองไทยเนี่ยนะครับเรียนตรงว่ามันไม่มีมิตรแท้มันไม่มีศัตรูถาวรอย่างแน่นอนนะครับซึ่งมันไม่มีอย่างแน่นอน
อืม อืม ค่ะ
ประเด็นสำคัญมันมีอย่างนี้นะครับซึ่ง การเมืองไทยเนี่ยผมก็เป็นจิ้งจกตัวเล็กๆเฝ้าดูการเมืองไทยมาหลายสิบปีนะครับหลายสิบปีมากๆเลยก็ต้องเรียนตามตรงว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนนะครับ
<chuckles> ค่ะ
เราก็ไปดูการเมืองในอเมริกาดีกว่า นะครับส่วนการเมืองไทยเนี่ยผมเรียนตรงๆดูดีๆนะฮะอยู่ดีๆเนี่ยโจไบเดนบอกว่าสู้สู้สู้
<chuckles> ค่ะ อืม
ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ยพลิกผันไปเลยเมื่อ
ค่ะ
ประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยวันดีคืนดีท่านก็ประกาศถอนตัวชิงตำแหน่งประธานาธิบดี
อืม
ทันทีเลยเพราะท่านรู้ตัวดีเนี่ยแล้วก็เสนอนางคามาลาแฮร์ริสเนี่ยซึ่งพรรคเดโมแครตเนี่ยน่าจะมีการประกาศ พรรคเดโมแครต convention เสนอตัวชิงตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ยซึ่งโจไบเดนเนี่ยเสนอนางคามาลาแฮร์ริสเนี่ย
อืม
ให้เป็นประธานาธิบดีแต่ถามว่าวันที่ 19 22 สิงหาคมเนี่ยพรรคเดโมแครต convention จะส่งคามาลาแฮร์ริสหรือไม่อย่างไรเนี่ยก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าในช่วงที่เธอเป็นรองประธานาธิบดีเนี่ยเธอไม่ค่อยมีบทบาทสักเท่าไหร่แต่ในฐานะที่เธอเป็นอดีตอัยการเนี่ยที่รัฐแคลิฟอร์เนียมาเก่าเนี่ยเธอก็มีบทบาทพอสมควร
อืม ค่ะ อืม
แต่ในช่วงที่เป็นรองประธานาธิบดีเนี่ยเธอไม่ค่อยมีบทบาทสักเท่าไหร่
อืม
แต่ประเด็นสำคัญมันมีอย่างนี้ครับ
ค่ะ
วันที่ 19 22 สิงหาคม มีการ ส่งตัวของพรรคเดโมแครตเนี่ยให้เป็นประธานาธิบดีไอ้วันนั้นเนี่ยคงจะต้องดูว่าพรรคเดโมแครตจะส่งคามาลาแฮร์ริสลงชิงตำแหน่งหรือไม่เพราะมีเวลาเพียงประมาณเกือบจะ100 วันเท่านั้นเองที่จะ
อืม
ส่งชิงตำแหน่งมันจะทันหรือไม่ทัน ซึ่งทรัมป์ก็บอกโอ้ยยิ่งหวานหมูเลยส่งคามาลาแฮร์ริสเข้ามาชิงตำแหน่งผมคิดว่าประเด็นสำคัญมันมีอย่างนี้ครับ ถ้าส่งนายโจไบเดนเนี่ยลงชิงตำแหน่งเนี่ยนะครับข้อที่หนึ่งเนี่ยนายโจไบเดนน่าจะรู้ตัวดีว่าอายุท่านก็เยอะแล้ว 81 82 แล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
น่าจะรู้ตัวดีว่าไปไม่ไหวแน่นอนข้อที่สองรู้ตัวดีว่าแพ้นายทรัมป์แน่นอนถ้าเดินหน้าสู้ต่อนายทรัมป์เพราะในเรื่องคะแนนในเรื่องของการโต้วาทีครั้งแรกเนี่ยคะแนนแพ้นายทรัมป์เนี่ยอย่างเรียกว่าหลุดลุ่ยเลยเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วมาเจอคะแนนสงสารนายทรัมป์ที่ถูกลอบสังหารเนี่ยนะครับก็ทำให้คะแนนในโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยพุ่งไปอย่างมากมายทีเดียวข้อที่ 3สำคัญที่สุดเลยเนี่ยถูกกดดันมาจากนายทุนของพรรคเดโมแครตไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมเนื้ออุตสาหกรรมปืนต่างๆและนายจอร์จคลูนี่เนี่ยซึ่งเป็นดาราภาพยนตร์ดังเนี่ยก็บอกว่าโจไบเดนถอนตัวเถอะไม่งั้นจะเลิกสนับสนุนเนี่ยนายทุนทั้งหลายเนี่ยในเรื่องของ
อืม อืม
funding ที่สนับสนุนพรรคเดโมแครตแล้วก็นายโจไบเดนเนี่ยก็ประกาศที่จะไม่สนับสนุนก็ถอนเงินต่างๆอันนี้สำคัญมากและในขณะเดียวกันข้อที่4เนี่ยถูกพรรคเดโมแครตกดดันว่าถ้าไม่ถอนตัวเนี่ยก็จะไม่สนับสนุนนี่แหละครับและข้อสุดท้ายเชื่อมั่นว่าประชาชนชาวอเมริกันเนี่ยไม่เอาโจไบเดนอย่างแน่นอนเพราะท่านก็ป่วยอาจจะมีอัลไซเมอร์นิดๆหน่อยๆแล้วก็สุขภาพร่างกายก็ไม่ดีถึงเป็นประธานาธิบดีก็อยู่ไม่ไหวหรอกเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวน่าจะเปลี่ยนคนเอาใหม่ดีกว่าและที่สำคัญอย่างนี้นะครับผมคิดว่าประเด็นอย่างนี้สมมติว่าส่งนางคามาลาแฮร์ริสสมมุติว่า
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าส่งคามาลาแฮร์ริสเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งรองประธานาธิบดีที่จะอยู่ คู่ตำแหน่งที่จะลงชิงตำแหน่งเคียงข้างที่จะต่อสู้กับนายทรัมป์เนี่ยรองประธานาธิบดีเนี่ยต้องแข็งจริงๆต้องมีประสบการณ์จริงๆเนี่ยจะเอาใครเป็นคนลงชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีอันนี้ผมคิดว่าเป็นประเด็นสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์ของพรรคเดโมแครตอาจจะไม่ส่งแคมราแฮร์ริสก็ได้แต่ตอนนี้มีการกำลังทาบทามนางมิเชลโอบามาแต่ผมไม่เชื่อว่า
อืม อืม อ๋อค่ะ
นางมิเชลโอบามาอดีตสตรีหมายเลขหนึ่งเนี่ยซึ่งประชาชนชาวอเมริกันเนี่ยเชียร์เธออย่างมากๆแต่เธอประกาศแล้วว่าเธอไม่เล่นการเมืองเธอไม่เล่นการเมืองดังนั้นผมคิดว่าคงจะต้องดูกันว่า
อืม
19-22 สิงหาคมเนี่ยพรรคเดโมแครตเนี่ยจะส่งใครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีลงชิงตำแหน่งในเรื่องของการเมืองในอเมริกาอันนี้ก็ถือว่าเข้มข้นมากทีเดียวนะครับคุณกิฟต์นะครับในเรื่องของการเมืองของประเทศอเมริกาในครั้งนี้ก็คงต้องติดตามกันเนี่ยนะครับในเรื่องของการเมืองอเมริกาและการเมืองไทยก็เช่นเดียวกันก็ต้องเฝ้าจับตาดูอย่างไม่กระเด็นทีนี้มาดูถึงเรื่องของปัญหาสภาวะหนี้สินในเมืองไทยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เกิดในเมืองไทยอย่างเดียวเนี่ยครับมันเกิดทั้งในประเทศจีนเกิดทั้งในประเทศอังกฤษประเทศฝรั่งเศสกลุ่มประเทศสหภาพยุโรปเนี่ยนะครับมาดูสภาวะเศรษฐกิจในเมืองไทยเนี่ยฝืดเคืองอย่างมากพบว่าประชาชนเนี่ยนะครับมีปัญหาหนี้เสียในเดือนพฤษภาคมอย่างเดียวเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็น
อืม ใช่ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ
11.3% เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนๆที่ผ่านมาขณะนี้เรามีมูลค่าถึง
อืม
1.14 ล้านล้านบาทสูงสุดของหนี้เสียในช่วงโควิดระบาดเนี่ย มากกว่าในช่วงของโควิดระบาดอีกเนี่ยนะครับ
โอ้โฮ
แบงก์ชาติเนี่ยบอกว่าเศรษฐกิจไทยกำลังฟื้นตัวดอกเบี้ยนโยบายในขณะนี้เนี่ยอยู่ที่ 2.5% เหมาะสมในการที่จะฟื้นตัวแต่ถามว่าดอกเบี้ยขณะนี้เนี่ยอยู่ที่ 2.5% เนี่ยมันสูงเกินไปไหมเพราะเงินเฟ้อของประเทศไทยเนี่ยมันก็เรียกว่า น้อยมากๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ดอกเบี้ยนโยบายจริงๆเนี่ยจึงสูงกว่าปกติเท่าตัวถามว่าวันนี้นโยบายเศรษฐกิจของไทยเราเนี่ย บอกตรงๆเลยเนี่ยนะครับผมไม่ได้ตอกย้ำในเรื่องของไปซ้ำเติมรัฐบาลไทยเนี่ยคือรัฐบาลไทยวันนี้สภาวะเศรษฐกิจสภาวะห้องแถวธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมธุรกิจต่างๆเนี่ยปิดโรงงานกันไปเป็นแถวเลยเนี่ยนะครับฮอนด้าก็ย้ายโรงงานการผลิตออกจากเมืองไทยแล้วนะครับสภาวะเศรษฐกิจธุรกิจขนาดกลางขนาดกลางเนี่ยปิดตัวไปประมาณ
อืม ใช่ค่ะ
2-3 พันแห่งแล้วทั่วทั้งประเทศนะฮะน่าจะเป็นประมาณเกือบจะ 7,000 8,000 แห่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องเรียนตามตรงว่า วันที่ 10 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยมันมีในเรื่องของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันย่ำแย่อย่างมากมายทีเดียวก็ต้องเรียนตามตรงว่าบ้านต่างๆราคา3ล้านบาทเนี่ยมันติดลบไปแล้วเกือบ 50% ราคาที่มากกว่า
อืม
3-5 ล้านบาทเนี่ยติดลบไป 46% บ้านราคา
ค่ะ
5-7 ล้านบาทเนี่ยติดลบไปแล้ว
อืม
14% บ้านราคา 7-10 ล้านบาทติดลบไป 19% บ้านราคา
ค่ะ
10-20 ล้านบาทติดลบไปถึง 2% ส่วนบ้านราคาที่เกิน 50 ล้านบาทเนี่ยมันสูงถึงเกือบจะ
อืม
30% แล้วครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องเรียนตามตรงว่าวันนี้ในเรื่องอสังหาริมทรัพย์เนี่ยในเมืองไทยเนี่ยย่ำแย่มากและไม่สำคัญนะก่อนว่าประเทศจีนอสังหาริมทรัพย์วันนี้เนี่ยนะครับเขาย่ำแย่มากๆและก็สภาวะเศรษฐกิจของจีนเนี่ยวันนี้คาดการณ์ว่าจะโต
ค่ะ อืม
5% มันโตเพียง
ค่ะ
4.7% ในช่วง 2 ไตรมาสแรก
อืม
ดังนั้นเนี่ยไม่ใช่เฉพาะประเทศจีน ประเทศอังกฤษเนี่ยนะครับถนนสายแฟชั่นเนี่ยบอนด์สตรีทเนี่ยแล้วก็ที่ไนท์บริดจ์เนี่ยนะครับและที่เมแฟร์เนี่ยแล้วก็ที่ออกซ์ฟอร์ดสตรีทเนี่ย ร้านค้าร้านแฟชั่นทั้งหลายคุณกิฟต์ครับ
อืม
ปิดกันเป็นแถวเลยเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านเสื้อผ้าร้านถนนแฟชั่นทั้งหลายเนี่ยปิดตัวกันเป็นแถวเลยดังนั้นเนี่ยในปารีสก็เช่นเดียวกันในอิตาลีก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ อืม
เศรษฐกิจโลกในขณะนี้เนี่ยตกต่ำมากสภาวะเศรษฐกิจโลกธนาคารโลกกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF เนี่ยก็บอกว่าเศรษฐกิจโลกในปีนี้เนี่ยน่าจะโตไม่เกิน 2.2 2.3% เท่านั้นเองซึ่งแย่มากๆนะครับแล้วก็คนตกงานกันเยอะแยะมากเนี่ยนะครับดอกเบี้ยนโยบายจริงนะครับดูทุกคนจะเพ่งเล็งไปที่ในเรื่องของสภาวะหนี้สินสภาวะต่างๆและไม่สำคัญเท่ากับว่ายังมีหนี้เสียที่จะเพิ่มขึ้นอีกเนี่ยอีกประมาณ
ค่ะ
680,000 กว่าล้านบาทซึ่งจะเพิ่มสูงขึ้นอีกประมาณ
อืม
18.1%
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนตามตรงว่าวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยมันเป็นวิกฤตของคนรวยจะถูกผลกระทบมากที่สุดเลยดังนั้นก็ต้องเรียนตามตรงว่าถ้าใครมีเงินขนาดนี้เนี่ยนะครับพยายามที่จะไปลงทุนในเรื่องของทองคำให้ดีที่สุดและหรือไม่สำคัญที่สุดว่าพยายามเก็บเงินฝากเอาไว้นะครับพยายามไปเล่นอยู่ในกองทุนพยายามไปเล่นอยู่ในสถาบันการเงินที่มีความมั่นคงที่สุดฝากเงินไว้กับทองคำหรือเงินฝังดินดีที่สุดเลยส่วนหนี้ครัวเรือนปัจจุบันขณะนี้เนี่ยอยู่ที่
อืม อืม อืม
90% ของ GDP ก็แสดงว่ามันใกล้เคียงกับ GDP เลยดังนั้นเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาติเนี่ยบอกตามมาตรฐานสากลเนี่ยมันไม่ควรเกิน 80% ของ GDP
อืม
ปกติเราจะต้องคิดว่าทำอย่างไรให้ GDP โตเร็วหนี้กว่าหนี้สินดังกล่าวดังนั้นเนี่ยเปิดใจกันเลยเนี่ยนะครับอันนี้แบงก์ชาติบอกสมมติเนี่ยนะครับพรุ่งนี้ถ้ามีมหัศจรรย์เกิดขึ้นกับเศรษฐกิจไทยเนี่ยราคาสินทรัพย์และบริการทุกประเภทเนี่ยตลอดจนเงินเดือนทุกคนและดอกเบี้ยทุกประเภทเพิ่มขึ้นอย่างทั่วหน้าเท่ากันเพียง
ค่ะ ค่ะ
10% ส่วนเดียวที่ไม่เพิ่มขึ้นคือมูลค่าหนี้ 13.6 ล้านล้านบาทที่กล่าวเพิ่มขึ้นมาเนี่ยหนี้ครัวเรือนต่อ
อืม
GDP เนี่ยจะลดลงเหลือ 80% ทันทีอันนี้เป็นการสมมติ
ค่ะ อืม
นะครับแต่ถามว่ามันเป็นจริงไหมมันก็ไม่เป็นจริงอะไรหรอกเพราะว่าเศรษฐกิจไทยไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย
ค่ะ
เงินเชิงบัญชีกำไรและขาดทุนต่างๆเนี่ยอันนี้เราพูดในเชิงวิชาการมากเกินไปดังนั้นก็ต้องเรียนตามตรงว่าหนี้ครัวเรือนในขณะนี้เนี่ยเรามีหนี้ครัวเรือนปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 90% แล้ว
อืม
ดังนั้นก็ต้องเรียนตามตรงว่าสภาวะหนี้สินของคนไทยทุกวันเนี่ยนะครับเราก็บอกได้เลยว่ามันทำให้ในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยทุกประเทศทั่วทั้งโลกเนี่ยนะครับเรายังโชคดีที่ว่าเรายังมีนักท่องเที่ยวที่เรียกว่ามาท่องเที่ยวในเมืองไทย แต่คนไทยเนี่ยแม้กระทั่งประเทศลาวต้องเรียนตามตรงนะครับคุณจิ๊บครับประเทศลาวเนี่ยคนไทยไม่ไปเที่ยวกันแล้ว
อืม
ประเทศเกาหลีคนไทยก็ไม่ไปเที่ยวกันแล้วแต่ค่าเงินญี่ปุ่นเนี่ยในขณะนี้เนี่ยตกต่ำอย่างมากมายคนไทยแห่ไปเที่ยวญี่ปุ่นกันมากเลยแล้วแต่ที่ญี่ปุ่นในช่วงขณะนี้ในเดือนตุลาเนี่ยฝนตกมากมายเนี่ยแต่เงินมันอ่อนมากๆเนี่ยค่าเครื่องบินอีคอโนมีเนี่ยมันตกประมาณเกือบจะ 20,000 บาทเท่านั้นเองเนี่ยคนไทยก็แห่ไปเที่ยวญี่ปุ่นกันนะครับเพื่อไปเที่ยวกันลงค่าโรงแรมก็ถูกค่าอาหารก็ถูกจริงๆแล้วเนี่ยนะครับสภาวะเศรษฐกิจของไทยเราเนี่ยปัญหาเรื่องหนี้ครัวเรือนปัญหาเศรษฐกิจธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมหรือปัญหาหนี้สินทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยที่คนไทยเรียกร้องหารัฐบาลเนี่ยไปโทษรัฐบาลจริงๆทั้งหมดก็โทษไม่ได้นี่นะครับมันเกิดจากปัญหาปัจจัยภายในและก็ภายนอกเศรษฐกิจโลกก็ไม่ดีทั้งอังกฤษทั้งจีนทั้งอเมริกาทั้งฝรั่งเศสทั้งอะไรต่างๆเนี่ยเรามันทำอะไรไม่ได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
รัฐบาลก็น่าเห็นใจ
อืม
และยิ่งมันมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการบ้านการเมืองมันมีการเปลี่ยนแปลงถึงเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็พยายามประคับประคองให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะครับก็อยากที่จะฝากรัฐบาลว่าพยายามที่จะผลักดันวันที่1สิงหาคมเนี่ยให้มีการลงทะเบียนในเรื่อง
ค่ะ
Digital Wallet แต่ลงทะเบียนเท่านั้นเองยังไม่สามารถที่จะรับเงินได้นะครับ
ค่ะ
ส่วนจะรับเงินได้เมื่อไหร่นั้นยังไงเนี่ยก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะได้รับเงินมากขนาดไหนจาก16 ปี 70,000 บาทมีเงินฝากธนาคารไม่เกิน 500,000 บาท
ค่ะ
ถามว่าตรงเนี้ย 45,000 กว่าล้านบาทเนี่ยนะครับจะได้กันเมื่อไหร่อย่างไรเนี่ยวันที่1สิงหาคมลงทะเบียนเท่านั้นเองจะได้กันเมื่อไหร่อย่างไรเนี่ยผมคิดว่าประชาชนวันเนี้ย ก็คงจะไม่ได้สนใจมากนักสักเท่าไหร่
ค่ะ
ก็พยายามที่จะเรียกว่าหาเช้ากินค่ำเอาชีวิตให้รอดกันแล้วกันกินดีอยู่ดีเนี่ยเป็นสิ่งที่ประชาชนต้องการมากที่สุดเนี่ยร้อยละเกือบจะ 37-38% เท่านั้นเองครับคุณกิฟครับ
ค่ะ ก็แอบบ่นในฐานะประชาชนนิดหนึ่งค่ะอาจารย์คือยังต้องใช้ในเขตของตัวเองในอำเภอของตัวเองด้วยคะ
นั่นแห่ละก็พยายามเรียกว่ากินน้อยอยู่น้อยให้ดีที่สุดก็แล้วกันพยายามเก็บรักษาให้ดีที่สุดก็แล้วกันครับ
ก็เป็นเรื่องที่ ค่ะ ค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันโดยเฉพาะในเรื่องของ การเมืองของไทยรวมไปถึงการเมืองของต่างประเทศที่อาจารย์นำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้นะคะค่ะในวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณค่ะศาสตราจารย์ดร.ชัยยายิ้มวิไลนักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒินะคะที่ได้ร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะ
ครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะหมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยแล้วนะคะดิฉันยาตาวีมินวรณฐากูลลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ